พี่น้องกินข้าว ซุปหน่อไม้ส้ม ไม่พูดไม่จาอะไรกินข้าว ซุปหน่อไม้ส้ม ค่อยไปซื้อผักมาอีกมื้อนี้พี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มบักสะตอ แป้น ไปเอาผักอีตู่ จองผักอีตู่ไว้สองกำ เลยไปเอาของเขา หอมแดง สะตอ ไม่กินข้าวเจ้า ว่ากินไหมคะ เผ็ดตายแกกมัน บักสะตอพี่น้อง คนซ้อนบักสะตอ มึงไง ไปแกะได้หน่อยหนึ่ง ปีกไก่น้องหนูนา ผักแป้นนะจ๊ะ ป๊าป๊า
Kom
ป๊าป๊า อิซาเบล เอ้า ไอศกรีม
Kom, nu går vi och kollar. Kom. Nej, men mamma sitter så hon lånar den. Sen ska vi ha
นั่นละ กินแล้ว
Med ost på. Imorgon får du öppna nummer 2. Vad är det för något?
คือแม่กินข้าวยุ่งนำ
Ska du äta lite din mat?
อืม
Imorgon. Pappa ska göra mackor sen.
ผู้ใดมาว่าข่อยกินข้าวบอกเขาไว้บ่ยงบ่หยัง อย่ามาเบิ่งข่อยเด้อข่อยสั่ง
Ska vi sitta här?
ผู้ใดสิมานั่งกินข้าวบ่ หยัง
Kolla motorn.
ผู้ใดสิมานั่งกินข้าวโซบังคับเจ้าของเนาะพี่น้อง
Inte kolla på en sak. Åh, kom och krama pappa, pappa fryser. Åh. Oh. Oh. Pappa fryser. Åh. Åh.
กินข้าวอัดคลิปบังคับเจ้าของตายซะแล้ว
Jag fryser. Krama pappa, pappa är kall.
บ่อนซ้อนเด้อ สิมานั่งกินคลิป
Åh.
กินข้าว บังคับเจ้าของอยู่เนาะ
Känner pappas hand kall. Åh. Åh, vad kallt.
หอมแดง
Åh, tack. Nu är jag varm igen. Tack, tack. Ska värma mamma. Mm, nu är det varmt.
ผักแป้ง
Varmt och skönt när du ligger och myser.
ก็บอกอยู่ บ่ต้องมาหยุ่งมายากนำข่อยข่อยกินข้าวข่อยสิยำ มันไปพร้อมกันได้แล้วคนเฮา อวัยวะ เฮาเนี่ยนะ ฮู้อยู่ว่าเป็นห่วงบางคนก็เป็นตาซังเว้า
Pappa, titta här nu. Nej, kom. Så, gå nu.
บ่ทำไมสมเสียบคัก
Mamma.
จ้า กิน ไปปะ ป้าให้ไปลูกไป รับแตงโม อย่ากวนแม่ กินไปแล้วครึ่งลูก กินข้าว เนี่ย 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 ลูกลูก ของแม่ ที่รัก ที่รัก
Ja.
อิซาเบล
Nalla, kom. Ska du titta på din telefon?
กวนเมีย
Pussa på dig.
ลูกข่อย
Inte jag hoppa där.
นี่ล่ะ แล้วก็ได้ไปบอกกัน แล้วเขา
Sätt ner där.
ซุ้มที่ทูด เอาสู้กัน ที่ไม่บอกบอก บ้าน
Pappa mamma ska göra choklad sen. Då får du ingen choklad imorgon.
โอ้ยเดี๋ยวก็เด้อพี่ น้อง
Sätt dig ner.
Du ramlade igår, det ramlade du också.
มันก็มืดห้าแกกดังเว้ย มันไปบอกว่าข่อยห่วงแดกไปนะ เอาคลิปข่อยไปแชร์ที่ข่อยด่าเอาห่วงแดกอีหยังผู้ใดสิมานั่งห่วงกินบ่เอาลูกเอาเต้าเนาะพี่น้องโอ้ยมันเป็นแค่เป็นซี่เจ้าเห็นบ่ เอ้ย กินข้าวถ้าลูกกับผัวบ่ได้กินข้าวข่อยบ่กินข้าวพี่น้อง เป็นคนแบบนั้น
När en fånge lämnar Östergötlands stadsfängelse då finns det fasta ritualer.
เห็นบ่
Därför slipper inte heller Jens att vara mittpunkten.
กินให้หิวขึ้นนี่สิเด้อ <laughs> คลิปต่อไปปอบสวีเดน ทิ้งไปจ้ะเนี่ย คลิปต่อไปปอบสวีเดนกินอัน ขนมเส้นอยู่ภาคเหนือไหมจ้ะข่อยบ่ทันได้เอาคลิปลง ปักใส่ สตอพี่น้อง โอ้ย เข้าปากกูจะดีๆมึง โอ้สวยเลยจ้ะ หอมแดง หางดังเลย หึน แซ่บ หอมแดง สตอน้ำไม่สมเข้ากันไปยังกับปลาจิโกะเนาะ ปลาจิโกะแห้ง กินฮอดไก่ไหม <laughs> ไปกันได้จ้ะ สวยบ่เสียก่อย ไปเลยจ้ะจุ๊บจุ๊บ
Verkstad måste